เมนูต่อไป <laughs> ซุปหือ มะม่วง มะม่วงนี่แหละ นะจ๊ะ เอ้ย เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด <laughs> ตลกว่ะ บ้าไปเนี่ย <laughs> ไม่ได้หมุนมึงนะเว้ย โฆษณา อะไร <laughs> อะไรมึง สุกหอมเหลืองปัง บอกวันไหนคือวันนั้น วันนั้นแม่เอามา <laughs> คือจะอธิบายว่า แม่บอกว่า อีกวันหนึ่งกิน ก็คืออีกวันหนึ่งกิน จะกินก่อนไม่ได้ <laughs> แต่เวลา ยังไงก็ต้องอาบใหม่ เพราะว่ามันแบบว่า <laughs> ปากมันเหม็น ก็เลยต้องกิน มะม่วงต่อเลย เพื่อการขับถ่ายที่ดีขึ้น <coughs> อะไรที่ทรมานน่าจะเป็น ไม่มีกินนะ <laughs> น่าจะทรมานที่สุด น่าจะทรมาน มากกว่าอ้วน <laughs> งั้นก็จงกินต่อไป <gasps> จริงเหรอวะ ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้ <laughs> มะม่วงอะมะม่วง มาจากสวนนี่แหละ สวน เก็บจากสวน แล้วเขาเอามาขายตลาดไทยอะ ก็จะเหมือนกับว่า เจ๊เพน <laughs> ขายมะม่วง นะ ก็มีสวนเนาะ บ้านพี่สาวเราก็มีสวน สวนมะม่วงนะ อยู่หลังบ้าน พี่น้อง ไม่เชิงว่าไม่มีพี่สาว เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้ เลอะจริงๆ เลอะจริงๆ หวาน มันมีให้อีก แค่จะหวานมาก นี่หวานไม่มากนะ ต้มคือมีรสหวาน กินเข้าไป อร่อยจริงๆ แม่ไม่เคยทำร้ายเราเลย น่ากินป่ะ ต้องต่อด้วยผลไม้